สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับอ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่าศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหาค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับอ่าจะมีพระเครื่องสายหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็อ่าพระกรุอ่าชุดเบญจภาคีนะพี่นะที่เป็น อ่าพระ กรุนะครับเนาะอ่ะ ไม่เสียเวลานะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่อ่าสามองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าเนาะ องค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอ่ามีเมตตาพระอินทร์นะครับพี่เนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับรบกวนนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยนะครับเนาะอ่าแล้วก็ เนี่ยครับพยายามหามานะพี่นะเพราะว่า เอฟ ซี เรานี่ก็ทักมาถามเยอะมากๆเลยนะครับว่าไม่เอาหลวงพ่อเงินมาลงแล้วหรอก็คือโหตอนนี้ก็หาค่อนข้างยากอยู่นะพี่นะ อ่ะ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะครับพี่อ่าเป็นพระบ้านเนาะเหมาได้มาเลยนะพี่นะอ่ะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นเอ่อหลวงพ่อเงินนะครับเนาะพิมพ์นิยมนะครับเนื้อองค์นี้ครับจะออกสำริดเงินเนาะอ่า มีคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับอ่านี่ครับ อ่าคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับพี่ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่าเขาจะมีอ่าหลวงพ่อเงินมาสิบแปดองค์เนาะแล้วก็อ่าพวกพระเนื้อกุเป็นเจ้าภาคีนะครับอีกสิบแปดองค์นะครับอย่างละครึ่งเนาะวันนี้ อ่ะรายการที่สองนะครับพี่รายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับอ่าองค์นี้ครับอ่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะอ่านี่ครับ มีคราบสนิมแดงครับสนิมเขียวขึ้นเป็นสาเลยนะครับพี่คราบสนิมแดงสนิมเขียวขึ้นเป็นสาเลยนะครับ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่านี่ครับอือ พระสวยราคาหลักร้อยแบบนี้นะครับพี่อ่านี่ดูครับองค์นี้ก็อย่างว่านะครับเนาะมีการใช้งานมานะครับพี่องค์นี้มีการใช้งานมานะครับ อ่าสึกตามธรรมชาติเนาะพี่เนาะ นี่ครับราคาสนิมเขียวนะครับอ่ารายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับอ่าองค์นี้ครับ อ่า องค์นี้ก็มีการใช้งานมานะครับเนาะ อ่านี่ครับเนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่เนื้อวันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับ อ่าดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมนะครับ อ่ารายการที่สี่นะครับพี่รายการที่สี่นะครับสวยๆเลย ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ วี นะครับอ่ามีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับนี่ตรงจุดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ดูตำหนิได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ อ่ะมาดูกล้องกันดีกว่านะครับเนาะ อ่านี่ครับโหเนื้อวันนะโลหะนะครับยุคย่นนะครับเนาะเก่าๆเลยนะครับพี่ เนี่ยครับอ่ามีเมตตาพระอินทร์นะครับอ่า นี่ครับโหสวยเหลือเกินนะครับ อ่าพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่อ่าพระสวยราคาหลักร้อยนะครับ เนี่ยครับ อ่ารายการนี้นะครับรายการที่ห้านะครับพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับ อ่าองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมพิมพ์ เอ นะครับโอ้โหเนื้อแก่ทองด้วยนะครับพี่ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับคราบเบ้าดินเดิมๆเลยนะพี่นะคราบขี้เบ้าเดิมๆเนาะ เนี่ยครับโอ้โหเนื้อวันนะโลหะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ อ่ะรายการที่หกนะครับพี่รายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อ้าวนี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อ่านี่ครับความสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะครับพี่ขึ้นเป็นสาเลยเนาะ นี่ครับโอ้โหจมูกโด่งคมสวยเลยนะครับพี่อ่า จมูกสวยๆเลยนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะครับพี่องค์นี้รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่านี่ครับเป็นพระสังฆจายหลวงพ่อเงินนะครับต่อเป็นพระสังฆจายหลวงพ่อเงินนะครับ อ่านี่ครับ ผิวเข้มดีนะพี่นะเนี่ยครับ โอ้โหดูครับมีคราบสนิมเขียวเนาะอ่าผิวผิวเข้มๆแบบนี้เลยนะครับพี่ เนี่ยครับโอ้โห อ่าเนื้อหาเข้าถึงยุคเลยนะครับพี่เนื้อหาเข้าถึงยุคเลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่แปด นะครับอ่าที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่าองค์นี้ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนาะ อ่าเนื้อวันนะโลหะเก่ามากๆเลยนะครับพี่ นี่ครับโอ้โห อ่า อ่านี่ครับ รายการที่เก้านะครับพี่รายการที่เก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบครับ อ่านี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้มีเม็ดแร่ด้วยนะครับเนาะอ่ามีเม็ดแร่ด้วยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ดูเนื้อวันนะโลหะนะครับเห็นไหม อ่ามีคราบเบ้าเนาะคราบเบ้าคราบดินไทยเดิมๆเลยนะครับพี่ เนี่ยครับอืมสวยมากนะครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับพี่เป็นน่าจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับเนาะ อ่า รายการที่สิบนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่พิมพ์ขี้ตาพิมพ์โบราณนะครับนะองค์นี้นะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ อ่ะเนื้อนี่ก็จะออกอ่าสำริดเนาะ อ่าสำริดโอ้มีเม็ดแร่ด้วยนะครับเนี่ยน่าจะใช่เนาะนี่เม็ดแร่นะครับตรงกลางหน้าผากนะครับ เนี่ยครับออกไปทางสำริดเงินเงินนะพี่นะออกไปทางสำริดเงินเนาะเนี่ย แบบออกดำๆเข้มๆแบบนี้เลยครับโอ้โหแล้วดูวันนะโลหะนะครับยุบย่นเลยเนาะ อ่านี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ เอานี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่า อ่านี่ครับคราบสนิมแดงสนิมเขียวเนาะ อ่าขึ้นเป็นสาเลยนะครับพี่ขึ้นเป็นสาเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับงามเหลือเกินเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับรายการที่สิบสองนะครับพี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ อ่านี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยม บี นะครับ โอ้โหดูครับเนื้อมันๆเลยเนาะอ่ะ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่ดูครับโอ้โห อ่ารายการที่สิบสามนะครับนะสิบสาม ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ พิมพ์ขี้ตาคาบเบ้าเดิมๆเลยนะครับเนาะพิมพ์ขี้ตาคาบเบ้าเดิมๆนะครับ อ่านี่ครับมีเม็ดขี้ตานะครับเนาะ นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับน่าจะสามชายเนาะองค์นี้ครับอ่า อ่ารายการที่สิบสี่นะครับนะสิบสี่ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ เอานี้ก็เป็น พิมพ์ขี้ตาเนาะพี่เนาะพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อสำริดอ่าถ้าเรียกบางคนเขาก็เรียกเนื้อสำริดลมดำเลยนะพี่นะเนี่ย อันนี้ ห้าชายนะครับอ่าห้าชายนะครับ โอ้โหดูครับ ตะวันนะโลหะเก่าๆเลย อ่ารายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ เอานี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่านี่ครับ ผิวพระนี่ค่อนข้างเปิดเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะมีการใช้งานมานะครับพี่ ตรงนี้ก็มีการใช้งานมาพอสมควรเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับอืม อ่ะรายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ อ่าตรงนี้ครับ หลวงพ่อเงินนะครับอ่ารูปหล่อโบราณนะมีเม็ดแร่ด้วยนะครับ อ่าองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ อ่านี่ครับอันนี้ครับจะออกไปทางสำริดผสมนาคเลยนะครับพี่องค์นี้เนาะ เนื้อสำริดผสมนาคเลยนะครับ อ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับพี่อ่าองค์สุดท้ายนะพี่นะหลวงพ่อเงินเนาะเดี๋ยวต่อไปก็เป็นพระกรุกันนะครับมาดูกันได้ครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับเมื่อกี้สิบแปดครับอ่าองค์นี้ครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับโอ้โหดูว่าแร่ดอกมะขามเนาะอ่า อ่านี่ครับโหคราบลงคราบลาดำขึ้นเลยนะครับพี่ นะครับคราบลงคราบลาดำขึ้นเลยนะครับอือหือ นี่เป็นพระซุ้มกอนะครับอ่า รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ อันนี้ครับเป็นเอ่อ นางพญานะอ่าเป็นพระนางพญานะครับ อ่าเป็นพระนางพญาเนาะ นี่น่าจะเป็นเอ่อ อืมเป็นพิมพ์อะไรนะเทวดาหรือเปล่านะพี่นะ นี่ครับเขตจะแหลมๆเนาะ เนี่ยครับโอ้โหสวยมากนะครับเม็ดแร่เต็มเลยนะครับพี่ อ่าเม็ดแร่เต็มเลยนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่านี่เป็นพระนางพญาเข่าโค้งนะครับพี่พระนางพญาเข่าโค้งนะครับ อ่าเนื้อเก่ามากเลยเนาะ เนี่ยครับโอ้โห นี่ครับดูเม็ดแร่นะครับพี่เห็นไหม อ่าดูเม็ดแร่เนาะ อ่ะด้านหลังครับโอ้โห นี่ครับอันนี้พระราคาหลักร้อยนะครับพี่ก็เป็นพระเก่าเก็บเนาะอ่าเหมาเพิ่งได้มาเลยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้ครับ ไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับอ่านี่ครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ อ่าเป็นพระผงสุพรรณนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหคราบลงคราบลาดำเนาะ รายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ อ่าอันนี้ครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่อ่าพระซุ้มกอนะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่านี่ครับเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับเนาะอ่าพิมพ์เข่าโค้งนะครับ อ่าสวยๆเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับ ชอบถูกใจทักไลน์โทรมาปิดกันได้เลยนะครับพี่ อ่าอย่ารอช้านะครับเนาะอย่ารอช้านะครับอ่า รายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยเนาะอ่ะ ไปครับรายการที่ยี่สิบห้าครับอ่านี่ครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ อ่าครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกครับอันนี้ครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ พระซุ้มกอก้นหอยนะครับเนาะพระซุ้มพออ่าพระซุ้มกอก้นหอยนะครับ นี่ครับ ดูครับคราบลาดำเนี่ยพี่ขึ้นเลยนะครับ อ่านี่ครับพระเนื้อหาเก่าเนาะพระซุ้มกอ พิมพ์ก้นหอยนะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เอานี้ครับเป็นพระซุ้มกออีกหนึ่งองค์นะครับอ่านี่สวยๆเลยนะครับ แลดอกมะขามเห็นชัดเจนนะครับ อ่านี่ครับมวลสารเห็นชัดเจนเหมือนกันเนาะพี่เนาะ อ่าด้านหลังครับอืม อ่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดครับเอานี้ครับเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับเนาะอ่ะเนื้อองค์นี้ครับจะออกดำเลยนะพี่นะโอ้โหเข้มขลังเหลือเกินเนาะ นะครับโอ้โห เนี่ยครับดูมวลสารนะพี่โอ้โหดูครับ อ่า สวยงามนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ อ่านี่ครับ นางพญาเข่าโค้งอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะเนื้อดำนะครับพี่อ่า นี่ครับอ่าเห็นมวลสารชัดเจนนะครับเนาะมวลสารชัดเจนนะครับพี่ เนื้อดำเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อไปครับ รายการที่สามสิบครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดำนะครับเนาะ อ่าพระซุ้มกอเนื้อดำนะครับ อ่านี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับอือหือ นี่ครับรอยยุบรอยย่นก็มีทั้งองค์นะครับเนี่ยครับ อ่ารายการที่สามสิบนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับ อ่าองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเอ่อนางพญาเข่าโค้งนะครับเนาะ อ่านางพญาเข่าโค้งนะครับ อ่าเม็ดแร่ชัดเจนนะครับอ่ามีเส้นที่คอนะครับเนาะมีเส้นที่คอ สังคติคมๆเลยนะครับพี่นี่การวางแขนนะครับสวยสมบูรณ์เลยเนาะ อ่า รายการที่สามสิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองครับ ตอนนี้ครับเป็นพระซุ้มกอนะครับผมพระซุ้มกอนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับอ่าแร่ดอกมะขามเนาะอ่าออกสีแดงๆนะครับพี่ออกสีแดงๆแบบนี้นะอ่า รายการที่สามสิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสามครับ อ่า ตรงนี้ครับเป็นพระผงสุพรรณไม่ตัดปีกนะครับพี่เห็นไหม คือเราจะเห็นรอยนิ้วมือเนาะชัดเจนเลยนะครับนี่ก็คือเดิมๆเลยนะครับ อ่ามีคราบลาดำนะครับ มีคราบกุคราบลาดำเลยนะครับพี่ นะครับ สวยๆแบบนี้ก็ราคาหลักร้อยเองนะพี่นะ รอยนิ้วมือชัดเจนเนาะอ่ะรายการที่สามสิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับอ่านี่ครับเป็นพระนางพญาอ่าพิมพ์เข่าตรงเนาะอ่า เนี่ยครับ สวยมากเลยนะครับพี่ อ่ะลงกล้องนะครับโอ้โหดูครับเม็ดแร่ชัดเจนอย่างนี้นะครับพี่เม็ดแร่นี่คือขึ้นมาเลยนะ อ่ะนี่คราบกุคราบลาดำเนี่ยเม็ดแร่นี่ขึ้นออกมาจากผิวพระเลยเนาะ อ่ะรายการที่สามสิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้าครับอ่านี่ก็เป็นพระผงสุพรรณนะครับอ่าพระผงสุพรรณเนาะ ใบหน้าคมๆเลยนะครับพี่ใบหน้าคมๆเลยเนาะ อ่ารายการที่สามสิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบหกครับ อ่าองค์นี้ครับพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เขาจะเรียกว่าพระซุ้มกอไม่มีกระหนกนะพี่นะอ่าไม่มีกระหนกนะครับ นี่ครับเห็นไหมจะไม่มีลายกระหนกนะครับอ่า เป็นอีกหนึ่งพิมพ์หน้าเก็บเหมือนกันนะพี่นะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์หน้าเก็บเนาะ รายการที่สามสิบหกนะครับพี่พระซุ้มกอ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากคนหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ